สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้หนีร้อนนะครับวันนี้หนีร้อนนะฮะแอบมาแต่เช้าเลย ถ้าขืนมาสายยิ่งกว่านี้นะครับ รับรอง นะครับ สู้ร้อนไม่ได้แน่นอน นะครับฉะนั้นเราต้อง เตรียมความพร้อมนะครับเปลี่ยนเวลานะฮะถ้าจะเข้า มา ดูหน้างานก็ต้องเปลี่ยนเวลานะครับต้องเปลี่ยนเวลา นะฮะอากาศและก็จะได้บรรยากาศและได้อารมณ์นะครับในการบรรยายนะครับ นะครับวันนี้นะครับ เรามีการเตรียมพร้อมนะครับที่จะ วาง แผ่นพื้นสำเร็จ นะครับแล้วก็ วางไวเมด นะครับเตรียมพร้อมที่จะเทพื้น ของ ตัวบ้านทั้งหมดนะครับพร้อมกับรั้วบางส่วนนะครับ เดี๋ยวเรา จะ แบ่งปันเกร็ดความรู้นะครับว่าเราเทพื้น เราใช้แผ่นสำเร็จนั้นมีความหนาเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็เทพื้นด้านบนอีก กี่เซนนะฮะรวมทั้งหมดแล้วเป็นกี่เซน นะครับ ส่วนไวเมดที่เราวางนะครับอยากรู้ไหมว่าเราใช้ขนาดไหนถึงจะได้มาตรฐานของ แบบ นะครับเพื่อความแข็งแรงนั่นเอง นะครับ ถ้า เราไม่ควบคุมนะฮะดูแล นะครับ ช่างอาจจะใช้ไวเมดที่ ไม่เต็มนะฮะก็เป็นได้นะครับฉะนั้น เราก็ต้องแอบมาดู นะครับเพื่อให้ช่างทีมงานช่าง นั้นได้รับรู้ว่าเราก็คอย ที่จะตรวจสอบดูแลอย่างเข้มเหมือนกันนะครับ เพราะ ความต้องการของเรานะครับอยากจะให้ บ้านอยู่ในโครงการของเรานั้น มีมาตรฐานนั่นเองนะครับและมีคุณภาพ ให้เป็นที่น่าเชื่อถือของ คน หลายๆท่านที่กำลังแอบมองอยู่นะครับหรือ เขาอยากจะได้บ้านสัก หนึ่งหลังนะครับเพื่ออยู่อาศัยแต่เขาอยากได้บ้านที่ ดี นะครับ มีคุณภาพจริงใจอย่างเช่นชโนไทยโฮมของเรานะครับ เราจะ บอกทุกขั้นตอนนะครับว่าเราทำอะไรบ้างนะครับ เขาเรียกว่าจริงใจแล้วก็เปิดเผยนะครับไม่ใช่ว่าอยากจะสร้างโครงการบ้านทำโครงการบ้านขาย อย่างเดียวเลยนะครับโดยที่ไม่รู้เลย ว่า บ้านที่ ทีมงานช่างเขาทำอยู่นั้น นะครับเขาทำถูกแบบหรือเปล่า นะครับเพราะว่าบ้านนั้นเวลาซื้อแล้วนะครับต้องใช้ อยู่อาศัยตลอดชีพนะครับใช้เวลานาน นะครับใช้เวลานาน ถ้าได้บ้านสักหลังก็ต้องได้บ้านคุณภาพแบบนี้ชโนไทยโฮมนะครับจำชื่อไว้ นะครับเราดูแล เข้มข้น นะครับนอกจากเราจะไม่ได้มา นานๆเท่านั้นเองนะครับ อย่างวันนี้เราเตรียมความพร้อมนะครับที่จะ เทพื้น นะครับตอนนี้เราเตรียมความพร้อมนะฮะกะว่าวันนี้สายๆตามที่ช่างคณะปูนไว้นะครับก็คือประมาณ 10 โมงนั้นจะเป็นการเทคานทั้งหมด ด้านบน นะครับ ก่อนเทคานนั้นก็มีการเตรียมพร้อมจากทีมงานช่างแนะนำทีมงานช่างก่อน ทีมงานช่างนั้นนะครับเราใช้ทีมงานช่าง ที่นี่แหละจังหวัดแพร่นะครับเขาเรียกโอเล่ทีมนะครับ จำชื่อไว้นะครับโอเล่ทีมนะครับ ถ้าเกิด ฝีมือ นะครับความจริงใจ นะครับแล้วก็ ยีนตรงกันกับเจ้าของโครงการนะครับก็ ต้องร่างสัญญากันยาวนะครับ เพราะว่าช่างนั้นคือปัญหาหลักของเจ้าของโครงการทั้งหมด นะครับช่างคือ ปัญหาหลักๆเลยแหละของเจ้าของโครงการนะครับ ได้ช่างดีมีชัยไปครึ่งหนึ่งนะครับ ได้ทีมงานช่างที่ดีนั้นมีชัยไปครึ่งหนึ่ง นะครับเราก็สบายแล้วก็ไว้ใจเราจะไปที่ไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าเรา ไม่ได้มาเหน็ดมาเหนื่อยกับทีมงานช่างนะอันนี้เราเข้าใจ นะครับช่างเขาทำงานเหนื่อยนะครับถึงเวลาก็ต้องได้เงิน นะครับเรามีหน้าที่บริหารนะครับเราก็ต้องคุมเข้มอีกทีหนึ่ง นะฮะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันนะครับว่า แผ่นสำเร็จนะครับแผ่นสำเร็จ ที่เขาวางกันนะเขาใช้แผ่นที่มีความหนาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไวเมตนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันนะครับ ก่อนที่จะไปดูตรงนั้นนะครับเราเปลี่ยนภาพมาดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ นี่คือด้านหลังนะครับเป็นทุ่งนานะฮะเป็นทุ่งนา เป็นทุ่งนานะฮะ มีเพื่อนบ้านอยู่ห่างๆแต่ด้านหน้านั้นมีแน่นอนนะครับเพื่อนบ้านก็คือ ซ้ายมือตรงรถคันสีส้มนี้นะครับไปแค่80 เมตรก็เป็นถนนของหมู่บ้านเป็นถนนใหญ่ถนนหลักนะครับ ห่างไป100 เมตรไม่ถึงนะครับมีเพื่อนบ้านอยู่ แล้วก็ห่างไปอีกประมาณ80นั้นก็คือชโนไทยโฮม1นะครับไม่ไกลนะครับ แล้วก็ด้านขวามือตรงนู้นนะครับเป็นศูนย์ราชการ นะครับเขาเรียก ศูนย์ประชุมอบจกเปานะฮะแผนกช่างนะครับ ตรงนั้นก็มีป้อมยาม นะครับตรงนั้นก็มีป้อมยาม อยู่ตลอดทั้งวันและก็ทั้งคืนนะครับเพราะว่า ด้านในของ ศูนย์ราชการตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นบ้านอยู่ 6-7 หลังนะครับเป็นบ้านของข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับ รู้สึกว่าจะเป็นบ้านท่านผู้พิพากษานะครับ ฉะนั้นก็ถ้าหากว่าใคร ได้ซื้อบ้านโซนนี้นะครับก็ไม่เงียบเหงาแล้วก็ไม่มีคนพลุกพล่านเยอะแยะ นะครับมีเพื่อนบ้านอยู่นะครับมีแสงสว่าง นะครับ แล้วก็ด้านนี้ เป็นทุ่งนานะฮะพอถึงระยะเวลาทำนามานี้ก็จะเขียวชอุ่มนะครับนี่ เขียวชอุ่มเลยนะครับ มองไปตรงนี้อีกน่าจะรู้สึกประมาณ300 เมตร เป็นถนนหลักนะครับถนนใหญ่ของสายเหนือ จังหวัดแพร่นะครับเลี้ยวขวาไป ทางโน้นไปน่านไปพะเยาไปเชียงรายนะครับถ้าหากว่าเลี้ยวซ้าย นะครับไปที่ อุตรดิตถ์ไปทางพิษณุโลกแล้วก็เข้ากทมได้เลยนะครับ พูดถึงเรื่องแหล่งท่องเที่ยวนะครับ แหล่งท่องเที่ยวก็มาทางนี้นะครับออกจาก ตัวบ้านนี้ไป ไปวัดช่อแฮนะครับ ไม่ถึง10 นาทีนะฮะ5 กิโลประมาณนั้นไปอุทยานแพะเมืองผีนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดแพร่ได้เลยนะครับ ส่วน ออกไปทางนี้ด้านขวามือนะฮะไปถนนหลักเข้าในเมืองนะฮะไปสนามบินไปโลตัส ไปแมคโคร ไปในเมืองว่างั้นเถอะนะฮะไม่ถึง4 กิโลนะครับขับรถไปแป๊บเดียวนะครับที่แน่อยู่ที่นี่โครงการตรงนี้สบายใจ แน่นอนนะครับวันนี้ ช่าง เขาจะมีการเทนะครับรั้วนี่ เทรั้วสองข้างนะครับ ด้านโน้น นะครับและพร้อมกับเทพื้นตรงนี้นะครับ เข้าเรื่องเลยดีกว่า นะครับเข้าเรื่องก็คือ ที่เราบอกนะครับก็คือว่า วันนี้เราเตรียมพร้อมที่จะเทพื้นนะฮะ เทพื้นนะครับที่เราบอกว่าเราใช้แผ่นเพจนะฮะแผ่นสำเร็จก็คือแผ่นปูนสำเร็จนะครับ แผ่นปูนสำเร็จนี่มีความหนาอยู่ที่5 เซนนะครับนี่5 เซนนะครับ นี่5 เซนนะครับแผ่นสำเร็จ นะครับไวเมดนะครับนี่ไวเมดนี่เขาเรียกไวเมดนะครับ ไวเมดนี้ก็คือจำนวนมิลก็ 4.0 นะครับ 4.0 นะครับ ตกอยู่ม้วนละ 3,000 กว่าบาท ม้วนหนึ่งมี100 เมตร นะครับ ฉะนั้นบ้านหลังนี้ ทั้งหมดมีกี่ตารางเมตรเองนะครับยังไงซะก็ซื้อ1 เมตรมาก็ยังสามารถที่จะเหลือ มาทำไวเมตตรงส่วนของโรงรถตรงนี้ นะครับได้นะครับ แล้วทีนี้ ตอนนี้เตรียมการวางไวเมตเรียบร้อยล็อกเรียบร้อยนะครับยังไม่เรียบร้อย 100% ทีมงานช่างกำลังทำอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน นี่นะครับ ก็ใช้เหล็กล็อกเรียบร้อยล็อกไวเมต ไว้ ความหนาของแผ่นสำเร็จ5 เซนนะครับแล้วก็ไวเมต4 มิลนะครับนี่เราก็ใช้หนวดกุ้ง ซึ่งวางไว้เรียบร้อยแล้วมัดเลยนะครับ บ้านหลังนี้เป็นทรงนอร์ดิกนะฮะ เป็นทรงนอร์ดิก ขนาดเล็กนะครับไม่กว้างนะครับ ก็ลักษณะก็จะออกสูงๆหน่อยนะครับฉะนั้น จะต้องใช้แผ่นสำเร็จปูนะครับแล้วก็วางไวเมตเตรียมที่จะปู เทด้านบนนี้อีกนะครับด้านบนนี้ก็เทอีก5 เซนนะครับ รวมแล้วนะครับ แผ่นพื้นนี้5 เซนนะครับเทอีก5 เซน ก็รวมเป็นทั้งหมด10 เซนนะครับ เรื่องความแข็งแรงไม่ต้องพูดถึงนะครับแข็งแรงแน่นอนนะครับ เมื่อวานนะครับก็มีการวาง เมื่อวานนี้มีการวาง ท่อปลวกนะครับเมื่อวานวางท่อปลวกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เมื่อวานวางเป็นที่ท่อปลวกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับท่อปลวก อันนี้นี่คือหลักฐานการวางท่อปลวกเดี๋ยวดูก่อนว่าท่อปลวกโผล่ตรงไหนนะครับ พูดไปเรื่องๆไปดีกว่านะครับ สรุปก็คือ แผ่นพื้นสำเร็จตรงนี้นะครับ เราสั่งซื้อมานะครับ ถ้าใครอยากรู้นะครับว่า เขาคิดยังไงเขาซื้อมาเท่าไหร่ นะครับ แผ่นสำเร็จตัวนี้นะครับเราสั่งมานะครับ อยากรู้ว่าแผ่นเท่าไหร่ เขาไม่ได้ขายเป็นแผ่นนะครับ เขาขายเป็นตารางเมตรนะฮะ ขายเป็นตารางเมตร สมมุติบ้านหลังนี้นะครับ ทั้งหมด วัดจากตรงโน้น มาถึงตรงนี้แล้วก็กว้างเท่าไหร่ แล้วก็ตีเป็นตารางเมตรไปเลยนะครับตีเป็นตารางเมตร เขาจะคิดเหมือนกับการปูกระเบื้องที่ทีมงานช่างเขาปูกระเบื้องคิดเป็นตารางเมตรละนะฮะ ตารางเมตรละ สมมุติบ้านหลังนี้มีอยู่75ตารางเมตร นะครับก็ ตารางเมตรละ150 บาท นะครับ ส่วนของแผ่นเพจตรงนี้นะฮะ150 บาท นะครับถ้าเกิด วัดแล้วทั้งหมดมี75ก็ต้องเอา75ไปคูณ150 บาท นะครับ ราคานี้ยังไม่รวมการ ที่บริษัทเขาเอาเครนมายก แผ่นนี้ใส่อีกนะครับ รวม ยกใส่ก็370 บาท นะครับก็คือเขาจะใช้รถเครนทั้งหมดมายกใส่มายกลงให้เลย คิด อีก5 6 7 8คิดอีก30 บาทต่อ1ตารางเมตรนะครับก็ประมาณนี้นะครับ บ้านหลังนี้มีอยู่ กี่ตารางเมตรก็เอา370ไปคูณ นะครับ ก็เอา700เอา300ไปคูณนะครับ อันนี้ก็คือ ส่วนของการเตรียมนะครับ การเตรียมที่จะเทพื้นของตัวบ้านนะครับก็มีแค่นี้นะครับ สรุปก็คือ ความหนาของแผ่นนี้นะครับ5 เซน เทบนพื้นอีก5 เซนนะครับรวมทั้งหมดก็เป็น10 เซน นะครับ อันนี้ก็คือ พื้นที่เราวาง บน คานนะครับ ที่แข็งแรงพอ ส่วนไวเมตรตรงนี้ก็บอกแล้วนะครับ4 มิลก็คือมาตรฐานของมก.นะครับ เดี๋ยววันนี้ นะครับมีการนัด รถปูนมาเป็นที่เรียบร้อย นะครับ นี่ ทีมช่างก็เร่งมือกันนะครับก็โอเคนะครับทีมงานช่างของ โอเล่ทีมนะครับใครสนใจ ที่จะสร้างบ้านที่อื่นๆนะครับ เขามีทีมงานเยอะอยู่แล้วนะครับก็ สนใจที่จะ สร้างบ้าน สอบถามทางเรามาได้นะครับเดี๋ยวเราแนะนำให้นะครับ แล้วนี้พูดถึงความสูงของ พื้นนะฮะจนถึงยอด เสานะครับจนถึงอาเส อันนี้ก็มีความสูงไม่ต่ำที่เราตั้งไว้ก็คือเราสั่งไว้ก็คือไม่น้อยกว่า นะครับไม่ให้ต่ำกว่า2 เมตร 85นะครับ จากตรงนี้ถึงอาเสนะครับไม่ให้ถึงนะฮะ เพื่อที่จะได้บ้านที่โล่งๆนะครับ อันนี้ก็ประเก็ตความรู้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับที่ทางเรานะครับที่จะแบ่งปันนะครับเดี๋ยวขอก้าวขึ้นไปดูด้านบนเกี่ยวกับการ วาง ห้องน้ำนะครับวางท่อ นะครับนี่ เดี๋ยวตำหนิหน่อยนะครับ ตำหนิเรื่องเนี่ยตรงนี้นะฮะต้อง ใช้พลาสติกที่มีความหนานะฮะมัด นะฮะเดี๋ยวถ้าเกิดฉีกขาดแล้ว จะมีเศษ ปูน หรือเศษอื่นๆลงไปได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่เสร็จ นะครับยังไม่เสร็จ นี่ท่อปลวกนะครับท่อปลวก โผล่มาแล้วนะครับท่อปลวกนะครับนี่ตรงนี้ ซึ่งเราวางเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เนี่ยเหล็ก วางพื้นนะฮะอันนี้เราไม่ได้วางเหล็กวางแผ่นนะครับต้องใช้เหล็กแบบนี้นะฮะที่ซึ่งมีความแข็งเป็นเหล็ก9มิลนะครับ มีความแข็งแน่นอนนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับที่ การเตรียมความพร้อมนะครับแล้วก็แบ่งปันนะครับเรื่องการเทพื้น นะครับการเทพื้นมี ทำได้หลายแบบนะครับการเทพื้นทำได้หลายแบบ นะครับ ถ้าบ้านที่มีความ ไม่สูงนะครับ เราก็จะใช้ดินถมแล้วก็เททับด้านบน โดยที่ไม่ต้องใช้ แผ่นนะครับแต่ทีนี้บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ขนาดเล็ก นะครับระยะห่างของเสานี่มันไม่ห่างนะฮะ3.50 เมตรเองนะครับ เราก็ทำตัวบ้านให้มันสูงขึ้นนะครับแล้วก็วางแผ่นสำเร็จทับอีกที เพื่อจะให้ได้ ประหยัดแล้วก็ง่ายต่อการทำงานนะครับ หันหน้ามาแล้ว ยังไงต้องขออภัยนะครับเสียต้อมนะครับ ยืนอยู่ตรงนี้เห็นบ้านเสียต้อมอยู่เลยนะครับเสียต้อมเจ้าของบ้าน อยู่ที่สมุทรปราการนะครับป่านนี้คิดถึงบ้านแล้วล่ะนะครับ บ้านก็คิดถึงเจ้าของ แต่ตอนนี้ไม่เงียบเหงานะครับมีเพื่อนบ้านมาอยู่อาศัยแล้วนะครับเพื่อนบ้าน หลังที่3ซ้ายมือนะมีเพื่อนบ้านมาพักอาศัยตลอดเปิดไฟสว่างทุกคืนนะครับ ยังไงต้องขออภัยด้วยเพราะว่า มองอ่านคอมเมนต์ไม่เห็นนะครับปรับไม่เป็น นะครับ ไลฟ์สดทีไรมีปัญหาทุกทีเกี่ยวกับ ความมืดของหน้าจอนะครับตอนนี้ยังปรับไม่เป็นเลย นะครับ iPhone 15 ไม่ต้องซื้อมาใช้เลย จริงๆอ่ะ เขามีลูกเล่นแล้วก็ มีอะไรดีๆเยอะนะครับ iPhone 15 อยู่ที่ว่าตัวเราเองนี่แหละนะครับใช้งานไม่เป็นเองนะครับจะไปโทษ iPhone 15 ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเบื่อเมื่อไหร่ทิ้งแน่ แต่มีคนอยากลองรับอยู่นะครับโอ้บอกว่าถ้าใช้ไม่เป็นเอามาเลย จะซื้อต่อว่างั้นนะครับ ก็สรุปนะครับสรุปก็คือว่าวันนี้ 10 โมงในนัดปูนนะฮะช่างเขาแจ้งมาแล้วว่านัดปูนมาเทพื้น นะครับเทพื้นของตัวบ้าน นะครับตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการเตรียมพร้อม นะครับ ช่าง โทษนะตัวนี้เราต้องเอาให้มีความหนาหน่อยนะเดี๋ยวมันขาดแน่นอนเข้าใจไหม
อ๋อ
เอาผ้าก็ได้นะครับถ้าเอาพลาสติกแบบนี้ เดี๋ยวมันขาด
จ้ะ เจ้าเจ้า
เนี่ยขนาดนี้ก็มองเห็นแล้วมันจะขาดแล้ว
เจ้า
แล้วเราใช้เวลาตรงนี้อีกเป็นเดือน2 เดือนมันขาดแน่นอน
เดี๋ยวเอาตรง
อันนี้เราแจ้งช่างนะครับบอกทำอะไรให้มีความพร้อม ต้องให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเกิดปัญหามาช่างไม่ได้รับผิดชอบนะครับเจ้าของโครงการนี้จะเดือดร้อน ท่อตันบ้างอะไรบ้างเจ้าของบ้านก็ต้องมาแก้ไขแต่ช่างเขาหายไปแล้ว นะครับฉะนั้นต้องเข้มงวดหน่อย ก็สรุปนะครับ แผ่นพื้นมีความหนาอยู่ที่10มีอยู่ที่5 เซน แผ่นพื้นที่เราวางไว้นะครับแผ่นสำเร็จ แล้วก็วางไวเมด นะครับต้องให้ได้4 มิลนะครับไวเมด แล้วก็เราเทพื้นบนของแผ่นสำเร็จอีก5รวมทั้งหมดเป็น10 เซนนะครับอันนี้ก็ เป็นมาตรฐานของการทำบ้าน นะครับเป็นมาตรฐาน นะครับ ก็ งานก็คืบหน้าขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตามสัญญานะครับ ตามสัญญากันไว้นะครับว่า
นั่นน่ะก็ดีกามี
เราต้องทำบ้านให้ได้ความรวดเร็วแล้วก็ได้มาตรฐานด้วยนะครับ
หัวมีกันนั่นน่ะ มีแต่เด็กมีห้องให้เด็กนะ
มีอะไรเราแจ้งบอกกันนะครับทีมงานช่าง ก็ถือว่าโอเคนะครับคนทำงานเหนื่อยๆร้อนๆ นะครับ ขนาดเรามาถ่ายมาไลฟ์แป๊บเดียวเรารู้สึกร้อนเราหนีแล้วนะครับแต่ทีมงานช่างเขาทำงานทั้งวันเขาก็ ต้องเข้าใจนะครับมีอะไรต้องค่อยๆพูดกัน
นี่เดี๋ยวมาเป็นตังหาว่าวุ่นวันดูนี่ก็
เทคานเทพื้นวันนี้นะครับพร้อมกับ เทรั้ว นะครับคานรั้วตรงนี้รั้วตรงนี้ก็มีความ หนาของคานนะฮะก็ตามมาตรฐานนะครับก็คือ15 30นะครับเทแล้วมีความหนานะครับอันนี้ก็ถือว่าแข็งแรงพอนะครับแข็งแรงพอนะครับ
ไม่ได้ก็การให้นายจิ้มเขา
เอาวันละนิดละหน่อยนะครับเกร็ดความรู้ที่เราแบ่งปันให้นะครับเผื่อว่าใครติดตามทางเพจของเรานะครับหรือ ทางเฟซ ไม่ว่าจะทางช่อง YouTube นะฮะชโนไทย Channel นะครับท่านได้เกร็ดความรู้แน่นอนนะครับ ว่าเราเทพื้นเท่าไหร่นะครับใช้แผ่นสำเร็จ มีความหนาขนาดไหนเทแล้วรวมแล้วมีความหนาทั้งหมดเท่าไหร่ ไวเมดนะครับเราใช้ขนาดไหนนะครับเหล็กที่เราใช้แต่ละอย่างเราก็บอกตาม บอกแล้วก็แบ่งปันให้กับเพื่อนๆแล้วก็ให้กับ FC นะครับให้กับลูกศิษย์นะครับมีลูกศิษย์นะครับก็ติดตามดูเอานะครับ ใครตามไม่ทันหรือยังไงก็ กลับไปดูที่ช่องนะฮะเพราะว่ามันไม่มีการลบอยู่แล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเริ่มร้อนแล้วนะครับมองหน้าจอไม่เห็นนะครับยังไงก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม